ผมเรียบร้อย <laughs> อืมยากไหนบอกนี่ เขียนอุ้ยอุ้ยสั่นคูรูวะพี่น้องโอ้ ตัวงามอยู่ครับผมนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่งจะตุยครับเพิ่งจะตุย ครับผมพี่น้องสวัสดีครับ เอฟ ซี คอยไม้ลพบุรีครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมแล้วก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมมื้อนี้ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไม้ลพบุรีคนล่าหนูครับผม <laughs> เอาง่ายคือไอ้ไม้ลพบุรีนั่นแหละครับผมเนาะ ไอ้ไม้ลพบุรีโอ้เป็นเห็ดแปลนเลยครับผู้คน โอ้แจ๋วแจ๋วเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันนะครับผม เป็นเห็ดเต็มแปลนเลยครับมื้อนี้เออ แจ๋วเลยครับผมเดี๋ยวเบิ่งได้เป็นไหนเดี๋ยวเบิ่งกันเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งใหม่หมุนไปเห็ดแปลนเลยครับผมที่เป็นหกหกเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าจะเป็นไง นะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งหาหนูนะครับเอ้ย หาหนูนะ หารูปลาไหลนะครับผมที่ว่า เอฟ ซี ถามมาว่า หาหูปลาไหลปลาไหลเป็นแบบไหนนะครับผมเอ่อน้ำน้อยๆกินไหมครับนี่ครับพี่น้องครับนี่น้ำปลาไหล น้ำร่องน้ำภายในเป็นอย่างนี้นะเห็นไหม ก็ประมาณสัก ห้าเซนสิบเซนนะครับผมนี่ แล้วน้ำมันเหม็นมันจะกินไหมเบ็ดเห็นไหม มีปลาไหลไหมมีครับผมปลาไหล ไม่ใช่เหม็นแบบนั่นครับอืม เหม็น มีรูไหมเหรอ ปลาไหลนะดินมัน ดินตัวนี้มันดีนะครับผมมัน แต่ว่ามันเป็นโคลนดีนะครับ เราจะดูกัน เทียทีนึง นะครับผมนี่ น้ำแบบนี้นะไม่ต้องลึกมากครับผม ปลาไหลนะครับผม อืม ดูป่ะ เป็นรูเก่าๆนะครับผม ใช้เหล็กนี่แทงหารู น่าจะมีเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนึง นี่ นี่แทงลงไปแล้วมันเป็น น้ำขึ้นมาเดี๋ยวผมดูก่อน มาดูเลยครับรูปลาไหล ใต้น้ำเป็นยังไง นะครับผมนี่ เห็นไหมผมแทงไปแล้วมันมีน้ำ ก็เพิ่มขึ้นมาแล้ว เราจะดูว่าเป็นเป็นรูปลาไหลจริงไหม น้ำแตกเลยครับ เป็นน้ำไหลขึ้นมาฮะ เห็นไหมครับนี่ รูใหญ่หรือเปล่า ครับ ล้วงมารูหายไปเลย เนี่ยเออ ไม่น่า น้ำไหลมาทางโน้น รูไม่ใหญ่ครับผม รูไม่ใหญ่เราก็จะไม่เอาแล้ว ให้เป็นปลาไหลเล็กครับผมนี่ นี่ครับผมน้ำขนาดนี้เองนะครับผม เน่าๆหญ้าเน่าๆครับมีไหมมีแน่นอนครับผม แล้วมันก็กินเบ็ดด้วยนะเดี๋ยวคอยดูครับผมว่าเราจะเจอรูไหมวันนี้ครับผม เดี๋ยวไปเลยครับผมเราลุ้นกันครับ นี่ครับผมเจอแล้วรูที่ผมว่าตะกี้นะนี่ เห็นไหมครับ น้ำมันเป็นไงครับพี่น้องล่องไป นี่ครับแต่ดูตัวใหญ่หรือเปล่านะนะ เห็นไหมครับนี่ มันจะมีน้ำพุ่งสวนออกมาเลยครับผม รูนี้มันเชื่อมกันสองรู ครับเชื่อมกัน รูเตียนดีอยู่ เดี๋ยวเราจะลองใส่ดูนะครับนะนี่ เห็นไหมครับมันจะเป็นอย่างนี้ แดดร้อนมากครับผม ให้มันเป็นเบาหวานน้ำเด้อครับ เดี๋ยวล่มกันจะถิ่มกันนะครับเบิ้งเงินนะครับมากเหมือนมากผู้เดียวซ้ำ เดี๋ยวรอดูครับผมว่าหมายแบบนี้จะมีตัวไหมวันนี้ครับ เดี๋ยวตับไก่เหมือนเดิมครับวันนี้เนาะขออนุญาตแนะนำตับไก่นะครับผม ผมก็บอกไส้เดือนดีสุดใช่ครับผมแต่ก่อนก็ผมก็ใช้ไส้เดือนนะครับผม ในกรณีว่าที่ผมใช้ตับไก่ก็ผมก็ทดลองว่าเอ้ยตับไก่พวกตับหมู ม้าหมูหรือว่าเนื้อไก่ครับผมเป็นไงผมสรุปว่าผมอ่าตับไก่เนี่ย เป็นรองไส้เดือนนะครับผม หรือว่าแต่สูสีกันเลยครับกับไส้เดือนนะครับผมตับไก่นะครับผมสุดยอด ผมตับไก่ของเรานะครับผม นี่ครับตับไก่ที่ผมว่านะครับนี่ครับ เป็นรองเป็นรองไส้เดือนไม่น้อยไม่ไม่ไม่เยอะครับนิดเดียวครับผมปลาดุกเจอปลาดุกก็ชอบครับผมนี่ครับใส่อย่างนี้ครับ ใช้ไม้แทงนำเข้าไปนะครับเนี่ย นะครับเราจะแทงลงตรงนี้นี่ นี่ครับ นี่ แทงไว้ตรงนี้เดี๋ยวมันก็ออกมาครับผม ไม่ต้องกลัวครับผมนี่นี่ เดี๋ยวมันก็ออกมานี่ เอาไว้เลย เดี๋ยวทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับผมไม่ต้องกลัวครับผมนี่ จัดไปรูแรก จะไปดูรูที่สองตรงนั้น นี่ครับผมรูที่สองก็ตับไก่เหมือนเดิมครับนี่ครับ ตับไก่หมักไข่วันนี้ผมใช้สองใบนะไข่ครับนี่ นี่ครับพี่น้องแจ๋วนี่ มา จัดเข้าไปรูครับจะได้รู้ว่ามีตัวกินไหม โอ้รูใหญ่เหมือนกัน นะเป็นรูเก่านะครับผม แต่ว่ารูใหญ่เหมือนกันใช้ได้ เราทิ้งไว้อย่างนี้เลยครับผมเดี๋ยวค่อยดูว่าจะมีตัวไหม แจ๋วพี่น้อง เดี๋ยวเรามาลุ้นด้วยกันครับว่าสองรูแล้วไปต่อ นี่หมายคลองน้ำทิ้งครับผมท้ายนา อันนั้นเป็นสวนกล้วยไม้ของอาจารย์นะครับผม ถัดไปครับ ครับผมหน่อย ผมมาพอหุ้ยลวกเข้าไปคือเปื่อนๆอยู่ครับผม มันเป็นหัวเก่าด้วยครับผมแต่ว่าต้องล้อมึงครับผมเนาะนี่ ข้างฟังเห็นแล้วครับผม แทงลงไปครับ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวเราดูน้ำกันครับว่าจะมีตัวบ่เนาะ หูเก่าครับ เพราะว่าน่ะจะมีรุ่นอยู่ พูดแล้ว เขาขายก็ครับผมอ่ะเดี๋ยวลุ้นน้ำกันครับผมนี่ เดี๋ยวเปิดหาน้ำขางกันหน้าไปครับ ข้างนี้ครับแล้วก็เหยียบไปเลย อันไหนไม่มีผมก็ใส่ไปในในร่องครับนี่ครับผมเห็นปะนี่ครับ อันไหนที่เราไปเฮ้ยลังทันดึกแล้ว ลังทันดึกแล้ว ผมเหลียวมากหนึ่งลังนี้ดึงครับผม เดี๋ยวรอบเบิ้งที่ดึงมาเนี่ย เนี่ย เป็นเม็ดป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บนะครับเนี่ย เอาเดี๋ยวค่อยมาลุ้นที่หลังแล้วกัน เพื่อการเสียเวลานะ เดี๋ยวมันสิคำเนาะไปครับ นี่นะครับในกรณีที่เขาเห็นโฮมันเท่ากับที่ว่าง หนึ่งเห็นปะ ห่างๆครับหนึ่งเก้า สองเก้าว่างสองเก้าว่างครับผม ว่างไปเลยครับผมเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ แต่ไหนมันก็มีแหละว่าจะอยู่เฮ็ดหูในหน้าดิน เฮาบ่เห็นหูมันนะครับเพื่อเฮาบ่เห็นมันครับ เออไป หูนี่ไว้นี่ก่อนครับผมเอาเดี๋ยวเราหลุนกันตอนยามนะครับเด้อพี่น้องครับว่าตับไก่พิฆาต ไข่ไม้ใส่ไปครับมื้อนี้เดี๋ยวผม ครับผมพี่น้องบัดนี้ค่ำแล้วเด้อบัดนี้หกโมงกว่า ให้ไปสิพาเลาะเบ็ดกลับบัดนี้ครับผม ใส่แล้วครับยางเลาะกลับเพื่อสิกลับบ้านเนาะเลาะแถวแรกครับผม เบิ่งในหลังแรกที่เฮาใส่หูครับพี่น้องมั้ง เบิ่ง จำครับแก ซีรีส์ว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเห็นบ่ อืมเป็นไงเนาะบัดนี้ นี่ครับ ดึงสุดเลยปอมบางใหญ่อ่ะ เอ้ยไปใส่ละพี่น้อง เม็ดเม็ดขึ้นทั้งหมดเม็ดขึ้นทั้งหมด เอา เอา พี่น้องเบิ่ง ปาดมันคือเก่งเถอะวะ เบิ่งเบิ่ง เออ เก่งแท้มึงเนาะ ครับผมหลังวันนั้น เฝ้า หลังนั้นยังพันดึง มาเบิ่งหลังนี้ครับ หลังนี้ครับดึงละ เบิ่งหลังนี้ก่อน เมียผมก็ขึ้นมาอยู่ทั้งพี่ เออ ผมรู้สึกมีตัวปะ รูนี้หูใหญ่เติบเลยนี่พี่น้องนะ อืม เอออืม เอาสู้ครับ ช่วงก็อีกตัวใหญ่แท้พี่น้องอ๋อนั่นมันนี่หลีครับผมเนี่ย น้อง มาใส่อยู่หูเขาโอ้ยมึงก็ได้เนาะ เรียบร้อยครับผม ตัวแรกมาแล้วครับมือนี่ จัดไปหนึ่งตัวหนึ่งตัวเสร็จเสร็จไปต่อครับผมพี่น้องบัด ในห้องทองละ ห้องทองห้องโถงละ หูนี่ยังบอกครับผมนี่นี่ บ่อยู่บ่มันก็จังได นี่ดึงบ่ ยังบ่ดึงนี่ก็บ่ดึง โอ้ my god ยังบ่ดึงเลยพี่น้องเอ้ยปลอมเก่าก่อน ไปทางนี้ ได้กินไทยเบิ่งนะครับเด้อพี่น้องมาลุ้นน้ำกันครับมื้อนี้ หกโมงกว่าแล้วที่ค่ำก่อนบ่ได้เอาไฟมานำครับบอกพี่น้อง สรุปแล้วเขาได้ปลาไหลตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ <laughs> แล้วก็ดึงฟ้าหลังหนึ่ง ทั้งพันมีตัว เอาทักตัวเลยครับผม ไป กลับบ้านครับผมมื้อเช้าให้เขาลุ้นกันเนาะ สิเป็นยังไงนะครับผม เจอกันมื้อเช้าครับผม ครับผมพี่น้องสวัสดียามมื้อเช้าครับผม เดี๋ยวเราจะพามา <laughs> เลาะเบ็ดนะครับเนาะเก็บเบ็ดครับว่าที่มีตัวบ่ครับมื้อเช้านี่ มันจะมีปลาบ่นะครับเนาะเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันครับผมไปลุยเลยครับผมนี่ครับบรรยากาศตรงหน้านะครับเขาก็เขียวๆครับแปลงผม นี่มันหวานก่อนเลยไอ้หวานเขาล่องนี่ อันนี้ผมก็หวานได้ สิบมือนี่ครับนี่ ไปนี่อ่ะเบิ่งกันเลยครับผมบ่การเสียเวลา สิมีจักตัวบ่มื้อเช้านี่โอ้ยจักเป็นจังได โอ้งามกว่าบ่คือยังจะบ่เอา นี่ครับเบิ่งดูนี่ยังบ่เอาเลยครับหมาย เอ๊ะปีนี้ปลาไหลเบิดตัวเบิดทั้งนี้ นี่ครับ ซื่อๆอยู่พี่น้องนี่หนึ่งสองสามสี่หลังนี่ อ่ะเดี๋ยวให้ไปเก็บเบ็ดก่อนนะครับนะเดี๋ยวว่ากันใหม่ มาเบิ่งหลังนี่ครับพี่น้องหมู่บ้าน ปั้นหลุดเด้ ดึงอยู่ขึ้นนี่ดึงอยู่ สิมีตัวบ่โอ้บ่มีตัวคือเก่าครับโอ้มันเก่งแท้เว้ย โอ้บักใหญ่เลยครับนี่ บ่น่าพลาดนะ โทรศัพท์เป็นหยังเนาะบัดนี้พี่น้อง มาเบิ่งนี่ครับผมหลังนี่ ห้อยดึงครับผม มีตัวบ่นี่พี่น้อง มันดึงพี่น้องมันดึง มันดึงสู่ครับผมเนี่ยมันอยู่ในหูครับ มันดึงเข้าหูพี่น้อง เห็นบ่เนี่ย ดึงเข้าหู อืม อืม ไปคือสินั่นแต่ว่า เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อผมพี่น้องเรียบร้อย <laughs> อืมยากแล้วบอกนี่ เขียนอุ้ยอุ้ยสั่นกูรู้วะพี่น้อง อืมเราเหลวบ่เนี่ยนั่นนั่นนั่น เอาเอาเก็บปลาครับผมพี่น้องมาแล้วมาแล้วโอ้โหสุดยอด ตัวแรกเลยเศร้านี่เอานั่งน้ำนั่งน้ำผม โอ้ยตัวแรกเลยครับผม จัดไปครับผมงามงามแจ๋ว เนี่ยมึงผู้นี้มันเบาครับผมนี่มึง เงินบ่ งามเลยเบาครับนี่ เฮียยังคือเก่าอยู่ อ้าวอะไรวะเนี่ยหูนั่นก็เบาครับ ป้าเอียงวะงามเท่าไหร่เลยครับเนี่ย เอาไปเบาเอาไว้ก่อน อืมไปครับผม โอ้ตัวนี้ รายงานตัวเลยครับผม รายงานตัวเลยนี่ โอ้ ตัวงามอยู่ครับผมนี่พี่น้องเอ้ย เพิ่งจะตุยครับเพิ่งจะตุย นี่สองสามขีดครับตัวนี้ พอได้กินอยู่ครับผม <laughs> น้ำตื้นนะครับนี่เห็นไหม น้ำตื้นนะครับเห็นไหมท่วมแค่หลังมือครับน้ำเนี่ยนะ น้ำก็หญ้าก็เน่าครับผมนี่อย่างนี้ ไม่ต้องกลัวครับกินเหมือนกัน อยู่ครับ เพราะมันมีแหล่งเคยปลาไหลไม่เคยอยู่ครับผมนี่นี่ ดินดีครับผมดินมันจะเนียนๆนะครับผม นี่ สุดยอดเอาเก็บปลาครับผมตัวที่สองเข้ามาแล้ว แจ๋วลุ้นต่อไปครับผมจะมีกี่ตัววันนี้ รอจนเมื่อยบ่มีปลาเลยมื้อนี้ หลังนี้ดึงมิดๆยังดึงเนาะ หลัง แล้วมันเบาครับผม เอ้ยมันดึงไปใส่เลยพี่น้อง พุ่นพุ่นครับ ดึงเข้ามาทั้งที่บ่ ดึงมาทางนี้ครับ ก็ดึงมานี่นะ โอ้เสียบอยู่ใส่วะเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตหาตัวปลาก็ได้ครับนี่ เห็นเปี้ยเห็นแล้วครับพี่น้องนี่ เห็นว่า ดึงเขาลากหญ้าแสดงว่าปลาไหลอยู่ฟังพี ชื่อฟังพีครับเป็นฟังขอบสระเขานะครับนี่ ขอบสระไปครับเบิ่งเบิ่งหญ้านะครับ พี่น้องเห็นหญ้าแบบนี้ครับพี่น้องยิ้มใส่เลยครับเนี่ย หมานี่เป็นหมาที่ดีครับปลาไหลจะชอบอยู่ตามรากหญ้านี้ครับ แล้วยิ่งฝั่งนี้เป็นบ่อปลาเขานะเป็นบ่อบ่อล้างเป็น อะไรครับมันก็จะอาศัยอยู่ฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าปลานี้คนคนใส่บ่อยมันจะไม่ค่อยมีตัวครับนี่ครับเห็นไหม ก็พอได้กินพอได้กินครับผมนะพอได้ผัดนะนะ เออโอ้ วันนี้เราดูว่าน้ำที่เสียครับพี่ว่า นี่ครับน้ำเสียน้ำตื้นครับก็เลยมาใส่ให้ เอฟ ซี ดูครับว่ามันกินไหมนะครับผม กินครับผมเนาะ ขอให้มีปลาครับผมกินหมดครับ น้ำจะเสียยังไงก็ช่างครับขอให้เป็นน้ำเน่าแบบนี้นะครับ น้ำเน่าจากหญ้าหญ้าแห้งนี่ครับหญ้ามันเน่าลงเนี่ย เออเขาตัดหญ้าแล้วลงน้ำแล้วมันเน่าอย่างเงี้ยครับไม่มีปัญหาครับ นอกจากจะเป็นน้ำเน่าแบบน้ำคำอะไรอย่างเยอะๆอย่างนั้นนะ นั้นอาจจะอาจจะกินครับแบบนั้นก็อาจจะกินแต่ว่า ตัวปลาอาจจะมีกลิ่นนะกลิ่นเหม็นสาบน้ำนะครับเนาะคือน้ำไม่ค่อยสะอาดแต่อย่างนี้เป็นน้ำธรรมชาติจาก พวกไอ้หญ้าหญ้าเน่าอะไรเน่าเงี้ยไม่มีปัญหาครับผม เดี๋ยวครับผมตามไปครับ นี่ มาได้อีกแล้วหนึ่งตัวจัดไปครับ นี่ปลาอย่างดินพี่น้องนี่ อุ้ย ปลาเข็งครับผม คุณหมอครับพี่น้องเห็นบน โอ้ อย่างเงี้ย ใส่ตุ่มหรือว่าห้อง พี่น้องเบิ่ง ตัวยังงามเลยครับ ระยะขาหกเมตรเนาะเห็นเนาะ เปี้ยงกินตำบักหุ่งให้หน่อยเฮ้ยแซ่บจัง ตำบักหุ่งตำทั่วเนาะ โอ้ อืมอืม เด้อ กินตับไก่ได้ครับเนี่ยไม่ธรรมดาเด้ เอาจัดไปพี่น้องเอ้ยปลาเข็งก็ได้ เป็นปลาตะกี้ตำแจ่วด้วยครับเนี่ยโอ้ยแจ่วปลาเข็งเพิ่นว่านะ ให้กินทำไมเป็นเด็กน้อย ก็ตั้งแต่ไปย่างกับฟักลาบครับเนี่ยแต่จะหลายตัวหน่อยนะครับเนาะ ตะกี้ทำไมเป็นเด็กน้อยต้อง โอ้โห สุดยอดครับผมพี่น้องเอามา เก็บปลาครับ ไปครับผมพี่น้องไปเบื้องหลังถ่ายเฮา บ่ค่อยหมานมาได้เช้านี่ก็แต่พอได้พัดอยู่ครับผม เนาะ เบื้องหลังถ่ายเฮาเล่นทีหลังนี่ โอ้ยมีตัวพี่น้องโอ้ยโอ้ยดึงครับผมพี่น้องนี่ นี่นี่พี่น้องเห็นบ่ ผมว่างไว้ทั้งหญ้าเห็นบ่ มันดึงลงไปเห็นบ่ครับนี่ นี่คือลักษณะปลาดึงครับนี่ เห็นไหม โอ้เนี่ยติ๊กเลยครับผมพี่น้อง โอ้ยนี่ครับผมเอ้าขึ้นตัวเลยครับนี่ โชว์ตัวเลยครับผมไม่ต้องไปหาให้ยากครับนี่ นี่เพราะว่าแล้วผมว่าผมเหยียบไปมันเป็นคือคล้ายคือมีหูมันโอ้นี่ครับ สุดยอดเรียบร้อยเอ้าพ่อได้พัดอยู่ครับมื้อนี้ มาเทศน้ำมาน้ำหน่อยๆน้ำหน่อยๆน้ำเสียคนว่าน้ำเป็นน้ำ มันเน่าเลยครับผมมา เพราะเห็นน้ำบอกเล็กเนี่ยเพราะว่าเพิ่นขันคู่ไว้เห็นบ่นะ เพิ่นตันน้ำไว้เนี่ยน้ำก็จะไหลขึ้นหน่อยนึง นะครับไปแล้วผลน้ำบ่มีน้ำเนาะนี่ นี่ได้ครับพี่น้องทำเป็นไม้แบบนี้ครับนี่ยาขนยาป้องยาไส้เนี่ยครับ ใส่เลยครับพี่น้องเลยเนาะแต่ว่านี่บ่ค่อยติดตัวหนาปานใดเพราะว่า คนมาใส่ดูนะมีคนมาใส่สองสามเจ้าครับผม ทำไมก็เลยมาใส่เบิ่งว่าตามที่ เอฟ ซี ขอถามมาว่า น้ำหน่อยๆน้ำเน่าได้บ่น้ำน้อยมากคนว่าครับอ่ะผมก็ลองมือหน่อยว่าทั้งหมดบ่ น้ำน้ำท่วมหลังมือใส่ได้เลยครับพี่น้อง ขอให้มันท่วมเงียเข้ามาครับใส่ได้เลยแต่บ่เห็นหูมันนะครับถ้าเห็นรูก็ใส่รู ถ้าไม่รูก็วางตามหญ้าแบบนี้ครับผมไม่เห็นรูนะผมวางนี่ นี่ นี่ผมวางไว้ตามหญ้าเลยครับตาม ตามใต้พวกหญ้าเราซ่อนเหยื่อด้วยนะครับผม การใส่ไปต้องใส่ซ่อนเหยื่อไว้ใต้รากหญ้าถ้าไม่มีก็ กดลงดินสักนิดนึงครับผม นะครับกดนิดนึงครับเพื่อป้องกันปลาเล็กกินหมดก่อนนะครับเนาะ ไปครับพี่น้องแจ๋วแล้วนี่ปิดท้ายก็ตัวนี้เลย งามๆครับผมพี่น้องเอา พ่อได้กินอยู่ครับมื้อเช้านี่เอาจัดไปครับผม เอาครับผมมาสรุปผลงานครับ ปลาไหลไม้น้ำหน่อยๆครับผมแล้วก็น้ำเน่านะครับผม น้ำเน่าคือน้ำหยาดที่มันเน่านะครับนะ เปิดหน้ามันตัดหญ้าแต่อย่างมันมันสีเน่าเป็นน้ำ มันเป็นเน่าเป็นน้ำค่ำแบบถิ่มกันสันนี้ครับ <laughs> นี่ครับผม น้ำหน่อยๆไม่มีปัญหาครับผมขอให้มันมีตัวครับผมนี่ เมื่อเช้านี่เขาได้หาตัวครับผม อันนี้หู้ บ่ได้เลยนะครับนะ แปลกจัง เนาะ บางหู้เขาไปสำรวจเบิ่งอะ พอมันเช้าไปลวกเบิ่งเป็นหู้ตันนะครับเป็นหู้แบบว่า เอ่อเขาเรียกยังไง เป็นหู้ที่มีไอ้ ขี้โคลนข้างล่างครับเนาะขี้โคลนตมนะครับผมถ้าอย่างนั้นไม่มีไม่มีตัวนะครับก็พาเราก็พลาด นะครับผมนี่อ่ะ อันนี้ตัวหมู่บ้านนี่ครับนี่หู้ที่ได้ตัวหู้หนึ่งครับนี่ หู้ลมไทยพี่น้องเบิ้งนะครับ นี่ หู้แรกเลยนะครับแต่หู้ไทยเบิ้งสองหู้ยังไม่ได้ครับผมพี่น้อง บ่เข่าเลยนะ หู้หนึ่งเป็นหู้ตัน มันไปใส่มันติดกับบติบจักนะ <laughs> เอาพี่น้องว่ากันนะครับผมเดี๋ยวมืออื่นว่าสิไปทางไหนกันค่อยว่ากันนะครับแต่มื้อนี้อาจจะ จับเขียดมาแรกเนาะ หาไปทางไหนไกลจะได้เอาเบ็ดไปใส่น้ำนะครับนี่ได้หาตัวหกตัวครับอะไรมานี่ครับปลาเข็งตัวหนึ่ง โอ้โหปลาเข็งพี่น้องมึง โอ้โห ปลาเข็งเหมือนจะไม่อันตรายครับพี่น้องแต่ว่า โอ้ปากมือเอาเอาเท่านี้นะครับนะจะเจอกันใหม่ โอกาสหน้าครับผม มือเป็นไงก็ค่อยว่ากันนะติดตาม เมื่อไหร่ไหมจะไปฮอดทั้งไหนในมือจะไปจังหวัดไหนนะครับเนาะเอา เท่านี้นะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ